สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันกับเพลงจังหวะสบายๆกันอีกสักวันหนึ่งนะครับเพลงนี้ยังไม่เก่ามากนะคะแต่ก็ไม่ได้ใหม่มากมายอะไร คือห้องเราเนี่ยเป็นเพลงเป็นเพลงที่อาจจะค่อนข้างนานนิดนึงแต่มันมีความอมตะในเนื้อเพลงนะคุณ คือผมจะถนัดในเรื่องการนำเอาเพลงที่อาจจะมีระยะเวลาในการนานนิดนึงนะคะแต่เอาสิ่งนั้นมาทำให้เป็นอมตะในยุคปัจจุบัน สไตล์ผมเลย คืออะไรที่มันย้อนแย้งขอให้เป็นผมเถอะมันเป็นเสน่ห์ของผมคุณเชื่อสิ คือช่วงหลังๆเนี่ยหลายท่านบอกว่าทำไม เจ ซี ไม่ใส่หมวกอากาศมันร้อนนะ แล้วผมมันยาวมาระดับหนึ่งแล้วแล้วอากาศมันก็ร้อนนะใส่ผมเอ้ยไม่ใช่ถ้าไม่ผิดไม่ใช่ เจ ซี สิ ถ้าเกิดว่าใส่หมวกในวันที่อากาศร้อนนี่ผมร่วงได้เลยนะคะทุกท่านต้องระวังนะ ใส่หมวกเวลาที่ออกไปโดนแดดเจออากาศข้างนอกแดดร้อนก็พอ แต่แท้ที่จริงคือใส่ครบทุกใบแล้วนะครับอ่าละครับวันนี้เรามาอยู่กันกับเพลงที่ทุกท่านคุ้นกันอยู่แล้วร้องได้กันอยู่แล้วผมมั่นใจว่าหลายท่านร้องได้บางท่านนี่ร้องได้ทั้งเพลงบางท่านร้องได้ท่อนฮุกแบบคล่องเลยทำนานเลย สโลแกนห้องเรานะครับท่านใดที่ร้องได้ก็ขอให้ร้องนะคะท่านใดร้องได้ร้องนำ เจ ซี และเพื่อนๆไปก่อนเลยท่านใดร้องไม่ได้ไม่อยู่กับ เจ ซี ตรงนี้เดี๋ยวตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ ไม่ใช่เราจะทำอย่างนี้เราจะเรียกตกลงเอาใหม่ท่านใดที่ร้องไม่ได้มารวมกับ เจ ซี ตรงนี้แล้วเราตามเพื่อนที่ร้อง คล่องกัน ไปไม่ได้ทำไมวันนี้ผิดขนาดนี้ ผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะเพราะเอฟเฟกต์ดอกไม้มารบกวนสมาธิผมอะ ท่านใดที่ร้องได้ก็ขอให้ร้องนะครับร้องนำผมและเพื่อนๆไปกันล่วงหน้าก่อนเลยนะคะท่านใดที่ร้องไม่ได้ก็มาอยู่รวมกับ เจ ซี ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะอืมมันต้องอย่างนี้สิ เสียเวลาโม้เมาส์กับเพื่อนๆไปนะครับอ่ะไปเราไปกันกับเพลงนี้ดีกว่าเรามาเราไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวก็ผมมาคุยกับเพื่อนด้วยอยากจะทำไมอ่ะ ก็ผมบอกแล้วว่าช่องนี้ช่องนี้มันสายบันเทิงมันมีทั้งร้องเพลงมีทั้งโม้ในเพลงมีทั้งโม้ท้ายเพลงทำไมอ่ะ คนที่อยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าก็เพราะว่าผมไม่เหมือนคนอื่นนั่นแหละใช่ไหม ไปไปไปไม่จะไม่กวนใจเพื่อนแล้วมากับเพลงนี้นะครับเชื่อได้ว่าหลายท่านน่าจะคุ้นหูคุ้นใจคุ้นตานะครับแล้วก็คุ้นจังหวะคุ้นทำนองคุ้นเนื้อเพลงร้องได้แน่นอนนะครับร้องไปด้วยกันนะฮะกับเพลงนี้นะครับลานเทสะเทือนนะครับเวอร์ชันดนตรีคุณสายันสัญญา
เสียงลมพั
ตรึง เคล้าคลึงย่อต่อ คิดถึงเนื้อทองสาวลันทมเจ้าจากลานเท ทมนั่งรถท่องก็ทั่วทุ่งเทพก็ดีทมเท เพราะว่ากรุงเทพลานเท นั่งเรือด่วนเที่ยวเดียวเดียวก็ถึง เขียวเอ่ยขาวเอ่ยแล่นเลยทุกลำ ไม่มีโฉมงามสาวแก้มนวลพี่สุดคะนึง พ่อแม่ร้องไห้ทำไมคืนทุ่งป้าลุงถามถึง หรือเพื่อนกรุงเทพคอยดึง ผู้คนคงถึงสาวทุ่งลานเท จากวันเป็นเดือน จากเดือนเคลื่อนไปเป็นปี ลันทมไม่มาสักที พวกพ้องน้องพี่ทุกคนสนเท รถเก๋งเพลงหวานตึกรามโอรานสวรรค์ทั้งเพ สาธุเจ้าแม่ลานเท ยายลันทมอุ้มท้องคืนทุ่ง เสียงเรือครมคลืน ทุกคืนพี่ตรม คิดถึงลันทมชมบางอ่อนโอ้หล่อนเพลินกู เราทุ่มระเกอเราเซอยอมกลมลั่นทมเข้าสูง ถึงกล้าไปเทียบคนกรุง พี่นอนสะดุ้งเหมือนทุ่งสะเทือน จากวันเป็นเดือนจากเดือนเคลื่อนไปเป็นปี ลั่นทมไม่มาสักทีพวกพ้องน้องพี่ทุกคนสนเท รถเก๋งเพลงหวานตึกรามโอรานสวรรค์ทั้งเพ สาธุเจ้าแม่ลานเท อย่าให้ลั่นทมอุ้มท้องคืนทุ่ง เสียงเรือครมคลึง ทุกคืนพี่ตรม คิดถึงลันทมชมบางอ่อนโอ้หล่อนเพลินกลู เราทุ่มรักเกอเราเซอยอมกลมลั่นทมเข้าสู้ ถึงกล้าไปเทียบคนกรุง พี่นอนสะดุ้งเหมือนทุ่งสะเทือน อ่าเป็นยังไงกันล่ะเป็นยังไงกันล่ะลั่นทมคืนทุ่งเป็นยังไงกันล่ะ ลั่นทมยังไม่คืนทุ่งลั่นทมคืนทุ่งจะเป็นเพลงแก้นะคะเพลงนี้ลานเทสะเทือนนะคะ ก็เป็นการบรรยายความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ผู้หญิงที่ตัวเองรักเนี่ยตัดสินใจหนีเข้าพระนครไป คือมันจะเป็นอย่างนี้แหละสมัยก่อนเนี่ยถ้าไม่ผู้ชายเข้าพระนครก็ผู้หญิงเข้าพระนครมันจะมีอยู่สองเพศนี่แหละไม่ชายก็หญิงเข้าพระนคร คือการอยู่ทุ่งท้องนาการอยู่ท้ายนาบ้านป่าบ้านสวนริมบ่อปลานี่มันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ตอบโจทย์น้องใช่ไหมจ๊ะ การที่น้องตัดสินใจทิ้งพี่ไปไกลถึงพระนครเนี่ยน้องคิดว่าในนั้นมีแสงสีสีวิไลที่ตอบโจทย์น้องใช่ไหมจ๊ะ การที่น้องทิ้งความรักของเราไปน้องคิดว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีความรักที่ดีกว่าความรักของพี่คนนี้หนุ่มท้องนาบ้านไร่ไปนาบ้านสวนบ่อปลาคนนี้จริงๆเหรอจ๊ะ ลั่นทมก็คงคิด อย่างพี่เหรอ อยู่ได้ท้ายสวนปลายนา ทมเนี่ย จะไปหาสิ่งที่มันดีกว่าในพระนคร ลั่นทมก็มั่นใจเข้าพระนครไปตอนนี้ลั่นทมอยู่ไหนในพระนคร เรายังหาลั่นทมไม่เจอจนถึงวันนี้นะคะตอนนี้ลั่นทมกลับมาแล้วยังอะ ถ้าลั่นทมกลับมาต้องมีเพลงลั่นทมคืนทุ่ง ก็ฝากเพลงนี้ให้เป็นรอยยิ้มเป็นเสียงหัวเราะเป็นจังหวะเพลงสบายๆและไอ้ตรงไอ้ตรงท้ายเพลงที่ผมเล่นๆเนี่ยผมผมแบบผมซ้อมเพื่อผมจะมีบทบาทบ้างอะไรบ้างมีตัวตนบ้างอะไรบ้าง ผมก็เผื่อจะแบบมีแมวมองอะไรบ้างอะไรบ้างผมแสดงเก่งบ้างอะไรบ้าง ผมเห็นผมเห็นคนอื่นเขาแสดงเป็นบทบาทตัวนั้นบทบาทตัวนี้บางคนก็แสดงเป็นแบบเอ่อบทบาทแบบองค์หญิงองค์ชายเจ้าหญิงเจ้าชายผมก็อยากเล่นไง ผมก็อยากเล่นบ้างเห็นเขาเล่นผมก็อยากเล่นบ้างผมอยากทำตาม บางทีผมก็อยากจะก๊อปปี้บ้างอะไรบ้างอ่ะ คือบางทีเนี่ยเราก็เห็นบทบาทเขาเขาเล่นแบบเขาดูดีจังเลยโอ้เขาเล่นแล้วมีคนดูเขาเยอะจังเลยโอ้เขาเล่นแล้วเขามีรายได้ดีจังเลยอยากเล่นบ้าง ก็ให้เป็นความสนุกสนานร่าเริงนะครับได้เห็นผมรั่วๆบ้างโกโก้บ้างอะไรบ้างอย่างที่ผมบอกว่าถ้า เราขึ้นมาทำช่อง YouTube ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างคือความสมบูรณ์แบบคุณจะเหนื่อยมากเลยนะเชื่อผมค่ะ ถ้าคุณเริ่มไปสร้างความสมบูรณ์แบบไปสร้างกรอบให้ตัวเอง คุณจะไม่มีเสน่ห์ที่คุณสามารถพลิ้วไหวไปได้ดังสายลม แต่ถ้าคุณเริ่มให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความสนุกสนาน มันคือความร่าเริง มันคือสิ่งที่เพื่อนสามารถทำให้เพื่อนหัวเราะได้ คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนี้ความสุขของคุณไม่ได้อยู่แค่คุณ ความสุขของคุณคือรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะของคนที่ได้ดูครับ และนั่นแหละครับยูทูบเบอร์ในแบบที่สบายๆ แล้วคุณก็อยู่ได้ถึงแม้จะยอดวิวหลักสิบก็ตาม ยังไงก็ฝากเพลงนี้เป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับทุกท่านนะครับ เป็นเพลงจังหวะสบายที่คุ้นหูคุ้นใจคุ้นตาคุ้นเนื้อหาแล้วก็คุ้นทำนอง ต้องขอขอบคุณทุกท่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มีการอุปการะคุณให้ทิปหน้าช่องตามเลขที่บัญชีตรงใต้ชื่อช่องของผมขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณทุกการแชร์เพลงนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับ ขอบคุณทุกการกดชอบนะครับ กดนิ้วโป้งตรงคำว่าชอบเบาๆหนึ่งครั้งให้เป็นสีดำขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณทุกการแชร์ช่องบอกต่อช่องนะครับ ชักเชิญชวนเพื่อนนะครับ คนที่ท่านรู้จักให้เข้ามา กดคำว่าติดตาม และขอบคุณสำหรับผู้ติดตามที่ติดตามกันมาตั้งแต่ครั้งแรกๆ คลิปแรกๆนะครับ มาจนถึงวันนี้ ขอบคุณที่กดคำว่าติดตาม เพื่อแสดงสัญลักษณ์ของการเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัว เจ ซี จาขอบตรงนี้ที่อบอุ่นทุกวันทุกเวลาครับ และขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามใหม่ ยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่ทุกท่าน คำว่ากดติดตามเนี่ยคือท่านเข้ามาร่วมอยู่ในครอบครัวของ เจ ซี ครอบครัว เจ ซี จาขอบที่อบอุ่นทุกวันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบ ขอบคุณทุกรอบทุกยอดวิวไม่ผิดไม่ใช่ผมสิ ขอบคุณทุกยอดวิว ทุกการฟังวนฟังซ้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำให้กับผมมาด้วยหัวใจนะครับ ขอบคุณด้วยหัวใจของผู้ชายตัวเล็กผู้ชายต่างจังหวัดคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และขอขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการ support สนับสนุนผมตลอดมาเสมอมานะครับ ช่วย support ผู้ชายตัวเล็กคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ผู้ชายตัวเล็กๆที่ตั้งใจอยากจะมาเป็นนักร้อง YouTube ให้ประสบความสำเร็จ ช่วย support สนับสนุนผลักดันผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วยเป็นหนึ่งในแรงผลักดันและสนับสนุน และให้ผมทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีกว่าวันนี้ที่ผมทำ ช่วย support ผู้ชายตัวเล็กคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านผู้มีอุปการะคุณจากหัวใจอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากฮะ รู้สึกว่ามันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำอย่างนี้ ผมมัวแต่เล่นไง ถ้าผมมัวแต่เล่นแล้วผมก็ลืมขอโทษทุกท่านด้วยมาขอบคุณตรงนี้นะครับ คลิปไหนที่ผมไม่ได้ขอบคุณแบบกำเสียกำเสีย ผมขอขอบคุณตรงนี้ มันมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมไม่ได้กำเสียขอกำเสียตรงนี้นะกำเสียกำเสียว้า ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุข มีความเบิกบาน มีความสำราญนะครับ มีรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ทุกครั้งที่เบื่อให้เข้ามาฟัง เจ ซี ร้องเพลงนะครับ ทุกครั้งที่รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ดี มันไม่มีอะไรที่แบบมันทำให้หัวเราะได้เลย มันไม่มีอะไรโกโก้รั่วๆอยู่ใกล้ๆตัวเลย รู้สึกไม่มีอะไรที่ดูแล้วทำให้เราแบบ อืมอืมได้เลย เข้ามาฟัง เจ ซี ร้องเพลงละโมไทยเพลงอะ เบื่อเมื่อไหร่มาฟัง เจ ซี ร้องเพลงเหงาเมื่อไหร่มาฟัง เจ ซี ร้องเพลงไม่มีใครทำให้หัวเราะเมื่อไหร่มาฟัง เจ ซี ร้องเพลงและโมท้ายเพลงนะครับ ขอให้มีความสุขทุกวันทุกเวลานะครับ See you again next time นะ มีความสุขทุกวันนะครับ Be healthy นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงสดใสทุกเวลาทุกวินาที แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ See you again next song นะคะ บ๊ายบาย See you นะคะ บ๊ายบายค่ะ